สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นำเสนอเหตุการณ์บ้านเมืองและความเคลื่อนไหวของการเมืองไทย ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ
เมื่อลานคนเมืองลุกเป็นไฟด้วยปรากฏการณ์ดรเชนร่างทอง กับคำประกาศสิทธิ์ที่เขย่าทุกกระดานการเมืองว่า คนไทยต้องไร้จน นี่ไม่ใช่แค่การหาเสียงธรรมดา แต่มันคือการประกาศสงครามครั้งสุดท้ายกับความเหลื่อมล้ำที่กัดกินประเทศมานาน บนเวทีที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย ที่พร้อมจะพาเชน ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ก้าวเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลในฐานะนายกรัฐมนตรี ท่ามกลางกระแสการเมืองที่ร้อนระอุ และการเดิมพันด้วยที่นั่งสสถึง สองร้อย คน เพื่อเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตคนไทยทั้งระบบตลอดกาล ท่ามกลางแสงแดดที่เริ่มอ่อนแสงลงที่ลานคนเมือง หัวใจกลางกรุงเทพมหานคร บรรยากาศกลับยิ่งทวีความร้อนแรงด้วยพลังศรัทธาของพี่น้องประชาชน ที่มารวมตัวกันจนมืดฟ้ามัวดิน เสียงชัยโยโห่ร้องสลับกับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหว เป็นสัญญาณชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยกำลังเริ่มต้นปฏิบัติการทวงคืนความหวังให้คนไทยทุกคน บนเวทีปราศรัยใหญ่ครั้งนี้ เราได้เห็นการปรากฏตัวของดรเชน ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ในท่วงท่าที่เหล่านักวิเคราะห์ต่างขนานนามว่า นี่คือร่างทองทางการเมือง ภาพของชายที่ยืนตระหง่านอยู่กลางลานคนเมือง ไม่ใช่แค่ภาพของนักการเมืองที่มาพูดตามตำรา แต่เป็นภาพของผู้นำที่แบกความหวังของกระดูกสันหลังของกรุงเทพ ตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์พ่อค้าแม่ขาย ไปจนถึงพนักงานออฟฟิศที่ต้องดิ้นรนท่ามกลางเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ถ้อยคำที่พรั่งพรูออกมานั้นสละสลวยแต่หนักแน่น ราวกับจะสะกดทุกสายตาให้มองเห็นอนาคตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น การพรรณนาถึงความทุกข์ยากของคนเมืองที่รายได้ไม่พอรายจ่าย หนี้สินพอกพูน ชีวิตที่ขาดความมั่นคง แม้จะทำงานหนักเพียงใด แต่ชีวิตกลับยิ่งยากลำบากกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้ถูกหยิบยกขึ้นมาตีแผ่ด้วยภาษาที่กินใจ ทรงพลังและลึกซึ้งถึงแก่นของปัญหา นี่คือปฐมบทที่พรรคเพื่อไทยประกาศชัดว่า วันแห่งความหวังคือวันที่ แปด กุมภาพันธ์ วันที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ของประเทศไทยไปตลอดกาล และในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกบทวิเคราะห์ผ่านถ้อยแถลงที่ดุเดือด นโยบายที่แหลมคม และการปะทะทางวาทกรรมที่ทำให้คอการเมืองต้องหยุดฟัง เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะชี้ชะตาว่า คนไทยจะหายจนอย่างยั่งยืน หรือจะยังคงจมปลักอยู่ในวังวนเดิมๆ หากเรามองลึกลงไปในยุทธศาสตร์ที่ดรเชน ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์สื่อสารออกมา สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญและเป็นจุดชี้ขาดในการเลือกตั้งครั้งนี้ คือการประกาศสงครามกับความยากจนในทุกรูปแบบ นี่ไม่ใช่เพียงวาทกรรมสวยหรูเท่านั้น แต่เป็นการหยิบเอา ดี เอ็น เอ ของพรรคไทยรักไทยในอดีตมาปัดฝุ่น และอัปเกรดใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย ท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูครับว่า ในประเทศที่มีตัวเลขคนยากจนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน สามพัน บาทต่อเดือน ถึง สามจุดสี่สี่ ล้านคน ซึ่งหมายความว่าคนเหล่านี้มีรายได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทต่อวัน การที่เพื่อไทยกล้าประกาศนโยบายเติมเงินสดรายเดือน และล้างหนี้ทั้งระบบ มันคือการวางระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจ ที่ตั้งใจจะทำลายโครงสร้างความยากจนให้สิ้นซาก ในการวิเคราะห์เชิงลึก พรรคเพื่อไทยกำลังใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า การแก้ปัญหาที่สาเหตุ โดยมองไปที่หัวใจของประชาชน ไม่ใช่แค่การแจกเงินแบบประชานิยมทั่วไปตามที่หลายคนปรามาสไว้ ดรเชนได้เน้นย้ำว่า การเพิ่มรายได้ ขยายโอกาสและลดรายจ่าย คือกลไกสามประสานที่จะทำให้คนไทยลุกขึ้นมายืนได้อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี สิ่งที่น่าสนใจมากคือ การตั้งเป้าหมายสสสองร้อย คน เพื่อส่งตัวเองเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนไปยังฝ่ายอนุรักษ์นิยมว่า เพื่อไทยต้องการอำนาจเต็มรูปแบบในการบริหารจัดการประเทศโดยไม่ต้องเกรงใจใคร เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ทางการเมืองที่สะสมมานานกว่า ยี่สิบ ปี ความลึกซึ้งของบทปราศัยนี้ยังสะท้อนผ่านการเข้าใจวิถีชีวิตคนเมืองอย่างถ่องแท้ ดรเชนตั้งคำถามที่บาดลึกในใจคนกรุงเทพว่า ท่านมีความสุขอย่างชื่อเมืองที่เป็นเมืองเทวดาจริงหรือ เป็นการตั้งคำถามที่สะกิดแผลใจของคนที่ทำงานหนัก แต่กลับไม่มีความมั่นคงในชีวิต การวิเคราะห์นี้แสดงให้เห็นว่า เพื่อไทยไม่ได้มองแค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่มองเห็นชีวิตที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขเหล่านั้น และนโยบายที่ออกมาจึงเน้นไปที่การเปลี่ยนโครงสร้างชีวิต ไม่ใช่แค่การเยียวยาชั่วคราว แต่สิ่งที่ทำให้เหล่านักวิเคราะห์ต้องทึ่งคือ การนำเทคโนโลยีใหม่อย่าง เอ ไอ และระบบหลังบ้าน มาเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อนนโยบายคนไทยต้องไร้จน ดรเชนอธิบายด้วยมาตรของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญว่า รัฐบาลในอนาคตของเพื่อไทย จะมีการใช้กลไกที่ให้ประชาชนแสดงรายได้ และรายจ่ายที่แท้จริง ผ่านระบบดิจิทัล หากใครมีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน รัฐจะเติมเงินกลับไปให้เต็ม สามพัน บาทต่อเดือนทันที เพื่อพยุงครอบครัว นี่คือจุดพีคของการนำเสนอนโยบายที่มากกว่าการแจกเงิน เพราะมันคือการสร้างตาข่ายรองรับทางสังคม ที่แม่นยำด้วยเทคโนโลยี การใช้ระบบ เอ ไอ นี้ยังช่วยแก้ปัญหาที่เรื้อรังมานาน นั่นคือการที่รัฐไม่รู้ว่าคนจนจริงๆอยู่ที่ไหน ใครที่เจ็บป่วยหรือติดเตียงอยู่ที่จุดไหนของประเทศ ดรเชนย้ำชัดว่า ด้วยหัวใจที่รักประชาชน รัฐบาลเพื่อไทยจะเข้าถึงทุกคนโดยไม่มีอะไรแอบแฝง การวิเคราะห์จุดนี้ทำให้เราเห็นว่า เพื่อไทยกำลังยกระดับการบริหารภาครัฐ สู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัว โดยมีเป้าหมายคือการดูแลประชาชนให้ถึงที่สุดในสายตาของรัฐ นี่คือการพลิกโฉมจากรัฐราชการที่รอให้คนไปหา เป็นรัฐที่วิ่งเข้าไปหาคนเพื่อแก้ปัญหาให้ถึงบ้าน นอกจากนี้การเติมเงิน สามพัน บาท ไม่ได้เป็นเพียงการให้เงินเพื่อใช้จ่าย แต่มีนัยสำคัญคือการพยุงครอบครัว เพื่อให้ลูกหลานไม่ต้องพะวักพะวง สามารถออกไปทำธุรกิจหรือขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าได้อย่างเต็มกำลัง โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นคนดูแลคนข้างหลังให้เอง เป็นการส่งต่อพลังจากรุ่นสู่รุ่นที่ลึกซึ้งและเฉียบคม ในการดึงมวลชนคนรุ่นใหม่ และคนวัยทำงานให้หันมามองพรรคเพื่อไทย ในฐานะที่พึ่งสุดท้ายของครอบครัว อย่างไรก็ตาม เวทีปราศรัยนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การนำเสนอนโยบายที่นุ่มนวล แต่ยังมีการฟาดฟันทางการเมืองที่ดุเดือดและเจ็บแสบ โดยเฉพาะการพุ่งเป้าไปที่บุคคลที่ถูกเรียกว่า หนู ดรเชนได้ใช้โวหารที่ทั้งขบขันและเชื่อดเฉือน โดยเปรียบเทียบการทำงานของฝ่ายตรงข้ามกับอุลตร้าแมนที่เวลาแปลงร่างอยู่ได้เพียง สาม นาที เป็นการเสียดสีว่าอำนาจที่ได้มานั้นอยู่ได้ไม่นาน และเวลาของรัฐบาลปัจจุบันกำลังจะหมดลงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จุดพลิกผันของการปราศัยนี้ คือการตีแผ่ความล้มเหลวของรัฐบาลเดิม ที่เคยบอกว่าพูดแล้วทำ แต่ในความเป็นจริงกลับทำไม่ตรงกับที่พูด ทั้งเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญที่ล้มเหลว การไม่แทรกแซงคดี แต่กลับมีคดีสำคัญอย่างคดีหัว หรือคดีเขากระโดงที่ไม่มีความคืบหน้า รวมไปถึงการยุบสภาหนีการตรวจสอบ วาทกรรมเหล่านี้เป็นการรุกฆาตทางการเมืองที่ต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของคู่แข่งอย่างสิ้นเชิง พร้อมกับการโชว์หมายเลขเก้าของพรรคเพื่อไทย ที่ถูกสื่อสารออกมาว่า อะไรก็ง่ายไปหมด เมื่อเทียบกับเบอร์ของพรรคอื่นที่จำยากและทำท่าทางลำบาก ที่สำคัญที่สุด ดรเชนได้พูดถึงความเจ็บปวดของการต่อสู้มาตลอด ยี่สิบ ปี ที่ฝ่ายประชาธิปไตยต้องสูญเสียอำนาจอันชอบธรรมไปให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยม การปลุกระดมในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องนโยบาย แต่คือการเรียกคืนศักดิ์ศรีของระบอบประชาธิปไตย โดยยืนยันว่าเพื่อไทยคืออันดับหนึ่ง และนายกรัฐมนตรีต้องชื่อ ศาสตราจารย์ ดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เท่านั้น ไม่มีการลองผิดลองถูก หรือการมอบคะแนนให้ไปเผชิญกับความเสี่ยงอีกต่อไป ในการสรุปภาพรวมทั้งหมด เราต้องมองกลับไปที่สิ่งที่ดรเชนเรียกว่า ดี เอ็น เอ ของความเป็นพรรคเพื่อไทย มันคือสายเลือดทางการเมืองที่ส่งต่อมาจากไทยรักไทย พลังประชาชน จนมาถึงเพื่อไทยภายใต้เจตนารมณ์ของทักษิณและคะแนนเสียงของประชาชน จุดแข็ง สาม ข้อที่เพื่อไทยชูขึ้นมาคือ แคนดิเดตนายกที่ดีที่สุด ขุนพลผู้สมัครสสที่เป็น ดี เอ็น เอ ของพรรคโดยแท้จริง และนโยบายที่ทำได้จริงเหมือนที่เคยทำมาตลอด ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค จนถึงกองทุนหมู่บ้าน ท่านผู้ฟังครับ การปราศรัยที่ลานคนเมืองในครั้งนี้ คือการตอกย้ำว่าเพื่อไทยพร้อมแล้วที่จะบุกไปทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือลำพูน เพื่อนำสารแห่งความหวังนี้ไปถึงมือประชาชนทุกคน บทสรุปของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่วาทกรรมบนเวที แต่อยู่ที่การตัดสินใจของท่านในวันเลือกตั้ง ว่าจะเลือกเดินไปกับความแน่นอนที่เคยพิสูจน์มาแล้ว หรือจะอยู่กับความเสี่ยงเดิมๆต่อไป สุดท้ายนี้หากจะเปรียบเทียบการเมืองไทยในขณะนี้ ก็คงเหมือนกับการรีเซ็ตเครื่องยนต์ครั้งใหญ่ที่ประเทศไทยรอคอยมานาน พรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของดรเชนยศชนันกำลังเสนอตัวเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญ ที่มีทั้งประสบการณ์ เทคโนโลยีสมัยใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือมีหัวใจ ที่พร้อมจะยกเครื่องประเทศนี้ให้กลับมาวิ่งได้ฉิวอีกครั้ง เพื่อให้คำว่าคนไทยไร้จน ไม่ใช่เพียงแค่ฝัน แต่เป็นความจริงที่ยั่งยืนตลอดกาล ขอบคุณสำหรับการติดตามวิเคราะห์เจาะลึกในพอดแคสต์ อี พี นี้ครับ